สวัสดีครับทุกคนมาเจอกับแม็กอีกแล้วนะครับ ในช่อง Khun Max Lifestyle สำหรับวันนี้นะครับ แม็กจะพาทุกคนไปเที่ยวเมืองปัตตานีนะครับ ใครที่ดูวิดีโอนี้อยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่กดอย่าลืมเข้าไปกดติดตามให้ด้วยนะ และตอนนี้นะครับแม็กก็มาถึงแล้ว นั่นก็คือศาลเจ้าเล่งจูเกียงนะครับ หรือศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนะครับ ที่จังหวัดปัตตานีนะครับ นี่บรรยากาศโดยรอบของศาลเจ้านะครับ เป็นวันนี้วันที่แม็กไปนะครับ เป็นงานประจำปีนะครับ ที่มีการสักการะขอพรนะครับ องค์เจ้าแม่นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับแม็กซื้อนะครับ เป็นกระดาษเงินกระดาษทองนะครับ แล้วก็ประทัดไข่มุกนะครับ มาไหว้สักการะองค์เจ้าแม่นะครับ เพื่อขอพรให้กิจการบริษัทเอี่ยมจันทร์ช็อปของเรานะครับ เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็องค์กลางเลยนะครับ ที่เป็นองค์ประธานของศาลเจ้านะครับ นั่นก็คือพระหมอนะครับ ที่คนทั่วไปนะครับ ให้ความเคารพนับถือนะครับ สิ่งหนึ่งเลยนะครับ ที่สำคัญเลยสำหรับใครที่มานะครับ สักการะองค์เจ้าแม่นะครับ ก็จะมีการทำบุญให้กับศาลเจ้านะครับ แล้วก็จะมีพิธีเหมือนคืนเงินเจ้าแม่อย่างนี้นะครับ ก็จะมีการทำบุญนะครับ คืนศาลเจ้าไปหนึ่งเท่าตัวนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ที่เราเดินมานะครับ ในอันนี้จะเป็นหน้าโรงงิ้วนะฮะก็จะมีงิ้วตลอดงานประจำปีเลยนะครับ มีงิ้วบูชาองค์เจ้าแม่นะครับ ทุกคืนเลย แล้วก็โซนนี้นะครับ จะเป็นปรำพิธีนะครับ สำหรับตอนกลางคืนเป็นพิธีเปิดงานนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะไปชมนะครับ เป็นเกี้ยวแห่องค์เจ้าแม่นะครับ นี่ปีนี้เกี้ยวงดงามสง่าสวยงามมากๆเลยครับ สักการะนิดนึงว่าเออเป็นเกี้ยวที่เป็นมงคลนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับ แม็กก็มาถึงที่บริเวณสุสานนะครับ หรือฮวงซุยนะครับ ขององค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนะครับ หรือที่ฝังพระศพขององค์เจ้าแม่นะครับ ก็จะอยู่ที่ไม่ไกลจากตรงศาลเจ้านะครับ นี่เลย แม็กก็จะซื้อเอ่อประทัด แล้วก็กระดาษเงินกระดาษทองนะครับ มาสักการะบูชาองค์เจ้าแม่นะครับ นี่นะครับ จะเป็นป้ายหน้าหลุมศพนะครับ หรือฮวงซุยขององค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนะครับ ก็จะมีผู้คนนะครับ มาสักการะบูชากันเรื่อยๆอยู่ตลอดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อเจ้าที่แปะกงนะครับ พอมาถึงปุ๊บเราก็จะไหว้เจ้าที่แปะกงก่อน เพื่อบอกกล่าวเล่านะครับ ว่าเออวันนี้เรามาทำอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะมาสักการะขอพรองค์เจ้าแม่นะครับ ที่บริเวณเอ่อที่ฮวงซุยหรือที่ด้านหน้าหลุมศพครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ลาประทัดนะครับ แล้วก็มาเตรียมจุดประทัดนะครับ นี่เลย นี่จุดประทัดเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ให้เฮงเฮงรวยรวยนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับเราก็จะไปกินร้านอาหารนะครับ ชื่อว่าบ้านเลนะครับเป็น Seafood and Cafe นะครับ เป็นร้านอาหารดังมากของเมืองปัตตานีเลยนะครับ นี่อยู่ติดริมป่าชายเลนเลยนะครับ เป็นร้านอาหารที่พี่น้องมุสลิมสามารถมาทานได้นะครับประเดิมเริ่มต้นกันด้วยหอยนางรมสดๆเลยนะครับ นี่คืออยากจะบอกว่าเมนูที่นี่นะครับ คืออร่อยมากทุกเมนูเลย แม็กบอกเลยว่าอร่อยทุกเมนูเลย หอยนางรมก็สด ปลากระพงก็สดนะครับ กุ้งหอยปูปลานี่คือบอกเลยว่าสดมากๆ เนื้อเด้งอร่อย เสร็จแล้วก็ตอนกลางคืนนะครับ แม็กก็จะมาเที่ยวนะครับ นั่งรถสองแถวชมรอบเมืองก่อน วนๆๆชมรอบเมืองแล้วก็จะไปชมช่วงเปิดพิธีการนะครับ ที่องค์ศาลเจ้าแม่นะครับ คือพอมีงานประจำปีอย่างเงี้ยนะครับ ในเมืองก็จะคึกคักมากเลยนะครับ นี่ อันนี้คืออ่าเป็นพื้นที่ภายในงานนะครับ ที่เขามีการเปิดร้านขายของนะครับ อยู่บริเวณด้านหน้าตรงศาลเจ้าแม่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเปิดงานประจำปีนะครับศาลเจ้าแม่นะครับ ก็จะมีการพูดถึงประวัติความเป็นมาขององค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนะครับผสานนะครับวัฒนธรรมของชาวบ้านนะครับ ที่เป็นพหุวัฒนธรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวมุสลิม ชาวพุทธ แล้วก็ชาวจีนนะครับ อันนี้จะเป็นร้านอาหารดังอีกร้านหนึ่งเลยนะครับ ที่อยู่ที่ตัวเมืองปัตตานีนะครับ นี่ นี่ก็อร่อยทุกเมนูเลย แม็กบอกเลยว่าใครที่มาปัตตานีนะครับ อย่าลืมมาร้านนี้นะฮะ อร่อยมาก เสร็จแล้วต่อไปนะครับ เราก็จะไปสักการะขอพรหลวงปู่ทวดนะครับ ที่วัดช้างให้จังหวัดปัตตานี ทุกคนน่าจะเคยได้ยินชื่อนี้นะครับ หลวงปู่ทวด โดยหลวงปู่ทวดนะครับ อารามหรือวัดที่หลวงปู่อยู่จริงๆนะครับ นั่นก็คือที่จังหวัดปัตตานีครับ นี่มีรถไฟวิ่งผ่านหน้าวัดด้วยนะครับ ใครที่มาก็อย่าลืมมาถ่ายรูปเช็คอินตรงนี้ได้นะครับ ที่หน้าวัดเลย ก็แม็กก็มากราบสักการะขอพรนะครับ องค์หลวงปู่ทวดนะครับ ภายในวิหารนะครับ ที่วัดก็คนจะมาสักการะขอพรกันตลอดเนืองแน่นเลยนะครับ ที่ทุกคนเคยได้ยินนั่นเลยครับ ว่าคือหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ประวัติความเป็นมา ถ้าใครอยากจะฟังเพิ่มเติมก็เสิร์ชข้อมูลหาได้เลยนะครับ นี่อันนี้จะเป็นคาถาบูชาหลวงปู่ทวดครับ เสร็จแล้วก็แม็กก็กลับนะครับ ไปขึ้นเครื่องที่หาดใหญ่นะครับ สงขลาครับ จริงๆขามาเราก็นั่งเครื่องมาเหมือนกันนะครับ ที่หาดใหญ่สงขลา นี่ยินดีต้อนรับสู่สงขลาเมืองน่าอยู่ ก่อนกลับนะครับ ก็ต้องมาช้อปปิ้งที่ตลาดกิมหยงนะครับ ใครๆที่มาเมืองหาดใหญ่ก็ต้องมาช้อปปิ้งกันที่นี่นะครับ ว่ามีของเด็ดของถูกเยอะมากเลย ต้องมาซื้อที่ตลาดกิมหยงเลยทุกคนเลย นี่ผ้าปาเต๊ะก็สวยมากเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ก่อนกลับนะครับ แม็กก็มากินอาหารมื้อเย็นก่อนกลับนะครับ ก็ ที่ร้านสวานะครับ นี่ชื่อว่าร้านสวานะครับ ก็แต่งเป็นโรงแรมด้วยนะครับ แล้วก็เป็นร้านอาหารด้วยตรงที่นี่นะครับ มีเมนูวันนี้ที่สั่งนะครับ ก็จะมีเป็นเหมือนพร่านะครับ เหมือนพร่าปลา เป็นปลาสดๆเลยนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัวเมนูเหมือนผัดทะเลอย่างเงี้ยนะฮะ ผัดทะเล แล้วก็สุดท้ายเลยสิ่งสำคัญเลยคือแกงเหลืองนะฮะ เอ่อ แกงส้มภาคใต้นะครับ ที่ใส่ขมิ้นนะครับ โดยร้านนี้นะฮะ ร้านสวายเนี่ยเขาจะมีเป็นเมนูตัววัตถุดิบนะครับ มาจากทะเลสาบสงขลานะครับ อยากจะบอกว่าอร่อยมากทุกเมนูเลย ใครที่อยากลองชิมอาหารแบบใต้ๆนะครับ คนกรุงเทพทานได้ต้องที่นี่เลยครับ สวาอร่อยมาก สุดท้ายนี้นะคะ แม็กก็กลับแล้วนะ ยังไงทุกคนนะครับ ใครที่รับชมคลิปอยู่อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องคุณแม็กไลฟ์สไตล์ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับทุกคน